สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับจะมาทำยำเห็ดหูหนูผจญภัยนะครับ เริ่มจากผมนะครับ ชื่อเด็กชายดลวัฒน์สุขโตมสามทับห้าเลขที่สี่นะครับ
ผมภูตะวันใจดีเลขที่เจ็ดครับ
ผมภูริเลขที่แปดครับ
เจษฎาพรสุขสบายครับ เลขที่สิบสี่ครับ
ผมธนวัฒน์ยอดมณีครับเลขที่สิบห้าครับ
จะเป็นยังไงไปดู วัตถุดิบนะครับที่เรามีนะครับ อย่างแรกนะครับเห็ดหูหนูขาวครับ ชื่อเมนูเมนูก็บอกเลยครับยำเห็ดหูหนูผจญภัย อันนี้ถั่วนะครับถั่วถั่วคั่วแล้วเป็นถั่วลิสงนะครับ จะยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมไม่พูดดีกว่า อันนี้ครับหมูหมูยอครับ หัวหอมใหญ่ครับ อันนี้เขาเรียกหัวหอมใหญ่นะครับ บางคนเรียกผิดนะครับ หมูสับ มะนาว อันนี้ใช้หลายลูกเหมือนกันนะครับเพราะเราทำเยอะ แล้วก็มะเขือเทศราชินีนะครับ พริกแดงจินดา ผักชีครับ
แช่เห็ดหูหนูขาวก่อนนะ
พอเห็ดนะครับ เราก็จะหั่นเตรียม ขึ้นช่ายครับ หั่นแบบนี้เลยครับ หนึ่งนิ้วนะครับ โอเคสวยสวยงาม
หอม
เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ต่อไปนะครับมะเขือเทศราชินีนะครับนะฮะตรงกลางดูนะช้าๆชัดๆชึบอ่าเสร็จแล้วได้แล้วหนึ่ง
นะครับถึงขั้นตอนทำพริกนี้ เราต้องเด็ดเด็ดวินก่อนนะครับ เอาวินออกนะครับ ทั้งทั้งสองอันนะครับถึงว่าเราซอยนะครับ
ไอ้บ้งไม่ใช่
ใช่หั่นนี่เราหั่นนี่หั่นทีละติดนี่ๆใครใครชอบเผ็ดมากก็หั่นเล็กมากนะครับใครชอบเผ็ดน้อยก็หั่น
เล็ก
ยำหมดเลย
เล็กน้อยนะครับ
มีดบาทเดียว
ไม่บาท
เออ
เราคนจริงอยู่แล้ว
ครับ
สับเละ
ผมผมชอบเผ็ดๆครับผมเอาเผ็ดแบบ
เนี่ยหมด
ๆเป็นมะนาวนะครับผม
มะนาวอะไรครับ
ก็มะนาวนี่นะครับผม
มะนาวบ้าน
รับไม่ทัน
มะนาวบ้านครับ
โอ้ย
ชูสเต็ปบ้าง
นี่ครับผมได้แล้ว
บีบบีบ
บีบโชว์บีบโชว์น้ำดิ
ชูน้ำ
น้ำเยอะไหมนี่
นาวน้ำครับนาวน้ำครับไม่ต้องห่วงครับนาวน้ำของ
ใส่ยังครับ
นาวบ้าน
นี่ครับอิสอิสหัวหอมใหญ่นะครับ
โอ้ยโอ้ย
หัวหอมใหญ่นะครับ วิธีการปอกง่ายๆครับ ตัดตูดตัดหัวครับ
เสียนจัง
แล้วก็ตัดหัวครับ
ครับ
อันนี้นะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปอกเลย
ให้เสียกรีน
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะสาธิตวิธีการหั่นนะครับ หั่นอย่างนี้กดลงไปตรงกลาง ไม่ต้องไม่ต้องบางมากครับ
ขอเลยขอเร็ว
โอ้นิ้วนิ้วนิ้ว
เร็วๆไม่ได้มีดไม่คม
กินนิ้ว
เร็วหีเลยโชว์เลย
เนี่ยตัดไปเลยนี่ตัด
ต่อไปครับเราเราจะมาดูเห็ดกันนะครับว่าเห็ดถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้ผมเอาเห็ดที่มันนิ่มๆออกมาแล้วนะมันจะเป็นลักษณะอาการประมาณนี้นะครับคือมันจะจะพองๆหน่อยครับจากจากอันแรกครับ
ขั้นแรกครับ
อันแรกเราเรามาตัดสีเหลืองๆนี่ออกครับนี่
ไม่ใช่
ใช่ตัดสีเหลืองๆออก
แล้วก็ไม่เราต้องตัดครึ่งก่อนแล้วแล้วก็ตัดอีกรอบนึงครับจะได้เป็นช่อนะครับแล้วก็ตัดสีเหลืองๆออกนะครับ ครับผมแล้วก็ตัดครึ่งครับเมื่อพอดีพอดีคำ
เออจะได้กิน
อ่าครับผมนะครับอ๋อลื่นจังเลย
ในตัดแล้วมันเป็นไงมาดู
มันจะออกมาเป็นลักษณะอาการประมาณนี้นะครับนี่เป็นดอกที่เรา
ทรงแบบนี้ครับ
เราเคยกินเนี่ยครับพอเราขั้นขั้นตอนเมื่อกี้เสร็จนะครับเราก็มาจัดการเอาเห็ดนะครับใส่เสร็จลวกลวกเห็ดครับเป็นขั้นตอนลวกเห็ดครับเราต้องรอน้ำเดือดก่อนนะครับถึงเราค่อยใส่เห็ดลงไปครับตอนนี้น้ำมันยังไม่เดือดนี่ครับ
ไม่เดือดเลย
ใส่เลยครับ
ใส่เลย
นี่ครับใส่ลงไปเลยครับลวกเห็ดขั้นตอนลวกเห็ดครับ
ถ้าโทรศัพท์หล่นลงไปนี่ปันที่
ขอถ้วย
เรียบร้อยครับเราก็รอเห็ดมันแบบสุกๆนะครับหรือว่าเรารอเดือดอีกครั้งครับว่าไปครับอยากอยากอ่ะ
สามสี่
เอาเลยเลย
หมูยอนะครับ
ขั้นตอนแรกตัดครึ่งนะครับ
โอ้ยมีดไม่คมบินหมดแล้วเหมือนไม่ตรง
แล้วก็ดึงเปลือกออก
แล้วก็
มีประมาณ
เป็นรูปครึ่งแว่นนะครับ
ไม่มี
ครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ปากของคนนะครับใหญ่ไปเลยว่าอะไรกับแค่นี้หรอนี่ก็กินใหญ่นะครับคนนี้ชอบของใหญ่ครับของเล็กไม่ชอบไม่ชอบแบบวีวีครับนี่ว้าวครับผมพอ
ครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการลวกหมูยอนะครับ
พอพออันไหนที่มันร้อนคือมันสุกนะครับ
ไปครับ
ต่อไปเราทำการลวกหมูครับ
ต้องต้องใส่ซีอิ๊วก่อน
เราต้องใส่ซีอิ๊วก่อนนะครับเพื่อเพื่อดับคาวครับจัดการครับซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาว
เหยาะเหยาะครับเหยาะเหยาะโอ้ย
เข้มเลยเนี่ย
หนึ่งช้อนนะครับ
มันใส่ยัดเต็มช้อนเลยนะ
ต่อไปครับ
เรา
ใส่หมูเลย
จัดการใส่หมูสักครึ่งก่อนนะครับ
ครับ
ดับกลิ่นคาว
เบา
ความหอม
ได้แล้ว
ครับคลุกคลุกเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้น้ำมันเดือดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยคนแม่นหมูจะคาว
ถึงได้เวลายำแล้วครับวัตถุดิบที่เราเตรียมก็อย่างยากสาหัสนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถึงขั้นตอนการยำครับได้เวลาปรุงครับขั้นแรกใส่เครื่องปรุงเข้าไปก่อนครับมะนาวเออใส่ไป
ครับผมสองช้อนนะครับ
น้ำตาล
ช้อนมาครับ
หมดเลย
หมดเลยนะ
เออ
นี่เลยสาดลงไปเลย
ซีอิ๊วขาวหมดเลย ต่อไปพริกพริกพริกแดงจินดาของเรานั่นเอง
ครับครับ
ก่อนก่อนจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับยีให้เข้ากันก่อน
มันต้องยีนะครับผมอันนี้
ยีไม่ใช่คนยีครับยี
ยีนะครับ
ยีครับยี
ยี
ยีให้แบบน้ำตาลละลายครับ
อ๋อพูดเลย
ขึ้นช่ายครับ
เอาใส่หมดเลยครับ ของชอบของของร้อยของร้อยครับขึ้นช่ายนี่ ได้ของร้อย ครับผมแล้วก็ต่อไปครับ
พระเอกของเราครับเห็ดหูหนู
เห็ด
เออสาดเลย
ครับเอ้ย
เออ
นักเลงครับใจนักเลงคนยำคนยำต้อง
คลุกให้เข้ากัน
ใส่ใส่มะนาวเพิ่มสักช้อนมา มันมันแล้วแต่คนครับมะนาวนะครับ
รวมของเรา
อร่อยไม่อร่อยไม่ว่ากัน
มี
เน้นเปรี้ยวครับ อยากเปรี้ยวไหมอ่าเปรี้ยวอ่ะ
เอาเลย ตักเลย
ไว้ครับ เลยครับจัดจานให้สวยงามนะครับ ครับผมตักให้หมดเลยครับ
เมพักพักตักกันเลย
ครับผม ของร้อยของร้อย
เริ่มเลยนะครับจัดการครับ
ยัด
ใส่เรา
ลืมลืมของเด็ดของของร้อยครับของร้อย
อืม
ใส่ถั่วใส่ถั่ว
เออ
ของร้อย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 
ของร้อยครับของร้อย
ไอ้เหี้ยนี่พูดแต่ของร้อยทั้งคลิปเลยนี่กูเห็นนี่
อืม
ของร้อยโอ้ย
โอ้โห
ขั้นตอนแรกของการชิมนะครับคือเราต้องชิมน้ำมันก่อนนะครับ
เน้นน้ำ
ว่าน้ำมันเปรี้ยวหวานใจไหมครับ
หวานใจ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ใหญ่ๆหน่อยตาอย่างงก
เออนี่นะ
ได้ได้ได้
วิธีการนะหมูยอบ้างอะไรบ้างหมูยอ
ไม่กิน
นี่ครับคนนี้ครับตัวตัวชิมครับเรียกตัวชิม
อ่ากันเพื่อครับ
นี่ครับข้างๆผมครับเอง
อ๋ออืมอืมไงพี่
ก็ขอจบแบบการยำเพียงเท่านี้เนี่ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม